ขอเชิญประชาชนชาวไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวันประวัติศาสตร์เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถในกิจกรรมปั่นจักรยาน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ 16 สิงหาคมนี้เวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไป
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจักรยานนำขบวน ประชาชนที่เข้าเฝ้ารับเสด็จตลอดเส้นทาง สามารถลงทะเบียนเพื่อรับเข็มพระราชทานจำนวน 100,000 อันได้ในวันที่ 29 กรกฎาคม ถึงวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2558 ลงทะเบียนได้ที่ www.bikeformom2015.com และสำนักงานเขต 50 เขต ในกรุงเทพมหานคร รับเข็มพระราชทานได้ที่สำนักงานเขตทุกเขตในกรุงเทพในวันที่ 14 ถึง 15 สิงหาคม ปี 2558 และพร้อมใจกันสวมเสื้อสีฟ้า รับเสด็จตลอดเส้นทาง โดยเส้นทางการปั่นจักรยานในกรุงเทพมหานคร เริ่มจากพระลานพระราชวังดุสิต ผ่านถนนศรีอยุธยา สนามกีฬากองทัพบก ถนนวิภาวดีรังสิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ ขากลับออกจากกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ ย้อนกลับเส้นทางเดิม จนถึงพระลานพระราชวังดุสิต รวมระยะทางทั้งสิ้น 43 กิโลเมตร มาร่วมกันสร้างวันประวัติศาสตร์ แสดงพลังรักสามัคคีต่อแม่ พร้อมกันทั้งแผ่นดิน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่
ขอเชิญประชาชนชาวไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวันประวัติศาสตร์เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในกิจกรรมปั่นจักรยาน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ มาแสดงความกตัญญูต่อแม่เพื่อเป็นมงคลแห่งชีวิต 16 สิงหาคมนี้ เวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเชิญครับ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงจักรยานนำขบวน ประชาชนที่เข้าเฝ้ารับเสด็จตลอดเส้นทาง สามารถลงทะเบียนเพื่อรับเข็มพระราชทานจำนวน 100,000 อันได้ในวันที่ 29 กรกฎาคม ถึงวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2558 ลงทะเบียนได้ที่ www.bikeformom2015.com และสำนักงานเขต 50 เขต ในกรุงเทพมหานคร รับเข็มพระราชทานได้ที่สำนักงานเขตทุกเขตในกรุงเทพในวันที่ 14 ถึง 15 สิงหาคม ปี 2558 และพร้อมใจกันสวมเสื้อสีฟ้า รับเสด็จตลอดเส้นทาง โดยเส้นทางการปั่นจักรยานในกรุงเทพมหานคร เริ่มจากพระลานพระราชวังดุสิต ผ่านถนนศรีอยุธยา สนามกีฬากองทัพบก ถนนวิภาวดีรังสิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ ขากลับออกจากกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ ย้อนกลับเส้นทางเดิม จนถึงพระลานพระราชวังดุสิต รวมระยะทางทั้งสิ้น 43 กิโลเมตร มาร่วมกันสร้างวันประวัติศาสตร์ แสดงพลังรักสามัคคีต่อแม่ พร้อมกันทั้งแผ่นดิน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่
ใครจะขอเชิญประชาชนชาวไทย ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวันประวัติศาสตร์ เทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของพวกเราในกิจกรรมปั่นจักรยาน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ครับ เรามาแสดงความกตัญญูต่อแม่ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต 16 สิงหาคมนี้บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับ แล้วพบกันครับ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจักรยานนำขบวน ประชาชนที่เข้าเฝ้ารับเสด็จตลอดเส้นทาง สามารถลงทะเบียนเพื่อรับเข็มพระราชทานจำนวน 100,000 อันได้ในวันที่ 29 กรกฎาคม ถึงวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2558 ลงทะเบียนได้ที่ www.bikeformom2015.com และสำนักงานเขต 50 เขตในกรุงเทพมหานคร รับเข็มพระราชทานได้ที่สำนักงานเขตทุกเขตในกรุงเทพในวันที่ 14 ถึง 15 สิงหาคม ปี 2558 และพร้อมใจกันสวมเสื้อสีฟ้า รับเสด็จตลอดเส้นทาง โดยเส้นทางการปั่นจักรยานในกรุงเทพมหานคร เริ่มจากพระลานพระราชวังดุสิตผ่านถนนศรีอยุธยา สนามกีฬากองทัพบก ถนนวิภาวดีรังสิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ ขากลับออกจากกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ ย้อนกลับเส้นทางเดิม จนถึงพระลานพระราชวังดุสิต รวมระยะทางทั้งสิ้น 43 กิโลเมตร มาร่วมกันสร้างวันประวัติศาสตร์ แสดงพลังรักสามัคคีต่อแม่ พร้อมกันทั้งแผ่นดิน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่
ขอเชิญประชาชนชาวไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวันประวัติศาสตร์เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในกิจกรรมปั่นจักรยาน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่มาแสดงความกตัญญูต่อแม่เพื่อเป็นมงคลแห่งชีวิต 16 สิงหาคมนี้เวลาบ่าย 3 โมงตรงเป็นต้นไปมาปั่นเพื่อแม่กันครับ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงจักรยานนำขบวน ประชาชนที่เข้าเฝ้ารับเสด็จตลอดเส้นทาง สามารถลงทะเบียนเพื่อรับเข็มพระราชทานจำนวน 100,000 อันได้ในวันที่ 29 กรกฎาคม ถึงวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2558 ลงทะเบียนได้ที่ www.bikeformom2015.com และสำนักงานเขต 50 เขตในกรุงเทพมหานคร รับเข็มพระราชทานได้ที่สำนักงานเขตทุกเขตในกรุงเทพในวันที่ 14 ถึง 15 สิงหาคม ปี 2558 และพร้อมใจกันสวมเสื้อสีฟ้า รับเสด็จตลอดเส้นทาง โดยเส้นทางการปั่นจักรยานในกรุงเทพมหานคร เริ่มจากพระลานพระราชวังดุสิตผ่านถนนศรีอยุธยา สนามกีฬากองทัพบก ถนนวิภาวดีรังสิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ ขากลับออกจากกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ ย้อนกลับเส้นทางเดิม จนถึงพระลานพระราชวังดุสิต รวมระยะทางทั้งสิ้น 43 กิโลเมตร มาร่วมกันสร้างวันประวัติศาสตร์แสดงพลังรักสามัคคีต่อแม่พร้อมกันทั้งแผ่นดิน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่
ขอเชิญประสบนิกรชาวไทย ร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างและบันทึกประวัติศาสตร์นี้นะครับ วันที่ 16 สิงหาคมนี้บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปมาร่วมกันเยอะๆนะครับ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจักรยานนำขบวนประชาชนที่เข้าเฝ้ารับเสด็จตลอดเส้นทางสามารถลงทะเบียนเพื่อรับเข็มพระราชทานจำนวน 100,000 อันได้ในวันที่ 29 กรกฎาคม ถึงวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2558 ลงทะเบียนได้ที่ www.bikeformom2015.com และสำนักงานเขต 50 เขตในกรุงเทพมหานคร รับเข็มพระราชทานได้ที่สำนักงานเขตทุกเขตในกรุงเทพในวันที่ 14 ถึง 15 สิงหาคม ปี 2558 และพร้อมใจกันสวมเสื้อสีฟ้ารับเสด็จตลอดเส้นทางโดยเส้นทางการปั่นจักรยานในกรุงเทพมหานครเริ่มจากพระลานพระราชวังดุสิตผ่านถนนศรีอยุธยาสนามกีฬากองทัพบกถนนวิภาวดีรังสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ขากลับออกจากกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ย้อนกลับเส้นทางเดิมจนถึงพระลานพระราชวังดุสิตรวมระยะทางทั้งสิ้น 43 กิโลเมตร มาร่วมกันสร้างวันประวัติศาสตร์แสดงพลังรักสามัคคีต่อแม่พร้อมกันทั้งแผ่นดิน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่